ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งฮะครั้งนี้เราอยู่ที่ Merlin Board Game and Cafe นะครับผมเป็นคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายนะผมคุณโนซึมะฮะมา deck Rebecca นั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งขวาครับผม เอส อาร์ เค ครับผมมาใน deck Katakuri ฮะ ก็ทางฝั่งของคุณโนซึมะเลือกที่จะ keep ไปแล้วนะครับผม ส่วนคุณ เอส อาร์ เค ฮะบริแกนครับผม ดูกันฮะ สไตล์การเล่น Rebecca ครับผมช่วงนี้มีให้เห็นหลายสไตล์เลยครับผม แล้วมาแล้วครับผมทางฝั่งคุณ เอส อาร์ เค ฝ่ายบุกก่อนนะฮะ หนึ่งดง active ครับผมแล้วผ่าน turn ไปเลยฮะ มันจะไม่มีพุดดิ้งฮะเข้า turn ทางฝั่ง Rebecca ครับผม กดเอฟเฟกของ Rebecca leader ฮะหยิบเอาไคลอสขึ้นไปครับผม และไล่หนึ่งมาเป็น stage ฮะคอลอสเซียมฮะทำให้ character ของทางฝั่งเดโรซ่าเนี่ย ลงมาแล้วตี character ได้เลยฮะและทางฝั่งคุณ เอส อาร์ เค ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะติดหนึ่งดงให้ leader ฮะ ตีดูร้านตัวเองฮะเจ็ดพันนะผม ตี lead เลยฮะ ทางฝั่งคุณโนสมะ take ไปเลยครับผม โอ้ด้งเหลือๆเลยฮะเพราะไม่มีใบ search อย่างนี้ฮะทางฝั่งคุณ เอส อาร์ เค ฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณโนสมะผมสี่ด้ง active ฮะ ไล่ลงมาเป็นไคลอสฮะ แล้วผ่านเลยครับผม มือน่าจะเกินนะฮะไม่สามารถที่จะใช้เอฟเฟกของ Rebecca ได้ฮะแล้ว เอส อาร์ เค ครับผมเอา leader ขวดเลยฮะห้าพันฮะ ได้เคาน์เตอร์สองพันมาครับผมและไล่ห้าลงมาฮะลงมาเป็นรูดอฟฮะวานิลาคอร์ห้าตีเจ็ดพันฮะ ของทางฝั่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับผม เข้า turn คุณโนสมะครับผม ลงสุไลมานมาฮะลบคอร์สรูดอฟไปครับผมสองคอร์สฮะ และจ่ายหนึ่งครับผมเปิดสองฮะจากเอฟเฟกของ Rebecca ฮะ หยิบเดโรซ่าหนึ่งใบขึ้นมือครับผม จังหวะนี้ มีหยิบได้ทั้งสองใบเลยฮะ น่าจะเป็นโอลิมปัสกับ Rebecca นะฮะ ถ้ามองไม่ผิดนะครับผม อ่าถูกต้องนะฮะ เลือกเป็น Rebecca ครับผมแล้วไล่ลงมาเลยฮะสำหรับ Rebecca ฮะ เปิด top สามใบฮะ เดโรซ่าหนึ่งใบขึ้นมือฮะเอาเป็นเคาน์เตอร์สองพันฮะ และเอา ไคลอสครับผมติดหนึ่งด้งฮะตีหกพันไปที่ leader ครับผมทางฝั่ง เอ อาร์ เค take ไปฮะแล้วตอนนี้เป็นสี่ต่อสี่ฮะ แล้วทางฝั่งคุณ เอ อาร์ เค ครับผม เอา leader หวดก่อน ห้าพันฮะตามด้วยรูดอฟฮะ เจ็ดพันครับผม ทางฝั่งคุณโนสมา take มาฮะแล้วไล่เจ็ดมาฮะเป็นบิ๊กมัมคอเจ็ดฮะ Stay Alive ครับผมให้คุณโนสมาเลือกครับ ว่าจะ เพิ่ม life ให้ทางฝั่งคุณ เอ อาร์ เค หรือว่าจะ trash life ตัวเองครับผม และ trash ไปเลยครับผม แล้วคราวนี้ฮะ life ห่างกันพอสมควรเลยฮะ ทางฝั่งคุณโนสมะฮะจะ control board อยู่ไหมฮะ แต่ว่ามีสุไลมานไว้ลดคอร์สอยู่นะฮะทางฝั่งคุณโนซุมะ อาจจะทำให้ ดีดหรือ เค โอ ง่ายขึ้นพอสมควรนะครับผม เอามาดูกันฮะ ว่านี้จัดเป็นสไตล์ไหนสายไหนนะผมสำหรับคุณโนซุมะฮะ นี่ขอคิดแป๊บหนึ่งเลยฮะ เราลงตาม tempo อย่างนี้ฮะเหนื่อยพอสมควรนะครับผม ก็ยังถือว่า โชคดีอยู่ที่คุณ เอ็น อาร์ เค ไม่ได้ไปหลังฮะ ไม่งั้นนี่ เจอ drop แล้วเจอ จี เจ็ดพัน แล้วคราวนี้เลดล็อกมาครับผม โอ้โหดิดเอาวิกมาไว้ใต้กองเลยฮะ ลงมา stay on life อย่างเดียวฮะวิกมาฮะ แล้วติดสองดวงให้ใครร้อนฮะตี เจ็ดพัน ไปที่ leader ครับผม ฝั่งคนนี้ อาร์ เค take มาฮะ ขึ้นมือไปครับผม ไม่ trigger ฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณเออาร์เคฮะ เอาลูดอฟตีก่อนเลยฮะเจ็ดพันนะผม อาจจะกลัว trigger ฮะ เอา character นำก่อนเลยฮะ ได้มาเป็นบาโทโลมิโอกับซาโบฮะโอ้โหสอง blocker เลยฮะลงทุนพอสมควรฮะ และติดหนึ่งดงให้ leader ฮะหวดเลยฮะเจ็ดพันฮะผมดู life ตัวเองแล้วไว้ข้างล่างฮะ ทางฝั่งคุณโนสมา take ไปฮะ แล้วคราวนี้ลงบิ๊กมัมลงมาฮะแต่ เหมือนจะรวบด้งไปหรือเปล่าฮะเพราะว่า บิ๊กมัมไล่เจ็ดนะฮะแล้วติดหนึ่งด้งไปที่ leader คราวนี้เหมือนคุณ เอ็น อาร์ เค จะมีเก้าด้งนะครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะทางฝั่งคุณโนสมาเลือกที่จะ trash life ตัวเองนะผม life ไปอยู่ที่หนึ่งแล้วฮะ แล้วเอา คายล้อตีไปที่ leader ฮะห้าพันฮะขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันเท่านั้นฮะ แล้วเอาสุไลมานฮะตีลด cost สองไปที่ลูดอฟฮะ แล้วไล่สิบมาครับไคโด cost สิบฮะ ดีดเอาทั้งบิ๊กมามฮะพอไคโดนี่ดีด cost แปดกับ cost สามได้ฮะก็เลยลดลูดอฟไปฮะโอ้โห เคลียร์หมดปอดนะครับผมทางฝั่งของคุณโนสมาฮะแล้วไล่สิบมาฮะ เป็นบิ๊กมัม cost สิบครับผม trash life คุณโนสมาฮะเติม life ตัวเองฮะคุณเอ็นอาร์เคฮะ life กลับไปอยู่ที่ห้าครับผม โอ้โห ในขณะที่คุณโนสมาฮะ life อยู่ที่ศูนย์แล้วฮะ เท่ากับว่าหลังจากนี้นี่น่าจะต้อง drop blocker ทุกให้ได้ทุก turn ฮะ ไม่งั้นเหนื่อยแน่นอนนะผม อาจจะเริ่มลำบากแล้วนะฮะ เลล็อกก็เพิ่งใช้ไปฮะต้องลุ้นขึ้นมือเยอะหน่อยนะครับผมสำหรับคุณโนสมาฮะ แล้วเหลืออีก wave หนึ่งฮะ leader ฮะหวด leader เลยฮะห้าพันเท่านั้นฮะ ได้การมาครับผม มาฮะเข้า turn คุณโนสุมะครับผม จะมีเลนล็อกไว้เคลียร์ไหมฮะ แล้วเอาไคลอสตีก่อนห้าพันฮะ อากาศไปครับผม ตามด้วยสุดไหลมานฮะ ให้ไปพันหนึ่งฮะแล้วหมื่นสองฮะฝั่งคุณเออาเค take ไปฮะ แล้วคุณโนสมะฮะลงมาฮะเป็นซาโบฮะ blocker ครับผม on play ฮะจั่วสองทิ้งสองฮะแล้วก็มี protect ข้างบอร์ดด้วยฮะจะไม่ถูก take เค โอ จากเอฟเฟกครับผม แล้วทิ้งลูฟี่ไปเลยฮะ แล้วกดเอฟเฟกของ rebecca ครับผมเปิด top มาสองใบฮะ หยิบเดโรซ่าขึ้นมือไปฮะแล้วไล่สามมาครับผมเป็นตัวของบาโทโรมิโอฮะ ทับ rebecca ไปเลยครับผม เรียบร้อยฮะผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่ง ของเออาเคฮะ ติดหนึ่งดงให้ Katakuri ฮะตีไปเจ็ดพันฮะดูร้ายตัวเองครับผม เอาไว้ข้างบนด้วยฮะ อ๋อไม่ฮะตะกี้คิดเฉยๆฮะเอาไว้ข้างล่างฮะโอ้โหคราวนี้ตีมาเจ็ดพันแต่ ได้การ์ดไปสามใบฮะไม่มีเคาน์เตอร์สองพันฮะ แล้วบิ๊กมัม leader ตีมาครับผมได้ blocker ไปเลยฮะแล้วคราวนี้ฮะเออาเคฮะ drop มาครับผม เป็น cost สี่กับ cost ห้าฮะดูดอฟฮะวันนี้ลา cost ห้าตีเจ็ดพันฮะ กับตัวของแครกเกอร์ฮะ คราวนี้เริ่ม spam board แล้วฮะตีเป็น wave เอาเลยฮะ เราใครล้อตีต่อฮะสำหรับคุณโนซุมะครับผม แล้วได้ไปเคาน์เตอร์หนึ่งพันฮะ และไล่หนึ่งจากเอฟเฟกของ rebecca ครับผมแล้วหยิบไม่ได้เลยฮะ โอ้โหแบบนี้ไม่ดีแล้วผม งานเข้าเลยฮะ เอาไงดีฮะ ทางฝั่งคุณโนซึมะครับผม ช็อตนี้ครับผมติดหนึ่งด้งให้สุไลมานฮะตีคอไปก่อนห้าพันนะผม ฝั่งคนนี้อาเคก็กาดมาครับผม แล้วติดสองด้งให้ไคโดฮะตีตัดบิ๊กมามไปฮะหมื่นสี่ครับผม ไม่กาด บิ๊กมามฮะแล้วโอ้โหลงกราฟลงมาฮะ
Should be played at high volume.
ยิงแคคเกอร์ทิ้งฮะแล้วลืม trap ด้วยครับผม และลายสองฮะไลเทฮะ แทสไลท์ตัวเองฮะตัด blocker ไปฮะแล้วขวดไปเลยครับผมผู้ชนะผมเป็นฝั่งคุณเดนาเคฮะ เรียบร้อยไปครับผม โอ้โห โหดจัดๆนะครับผมตานี้ครับผม